สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูนุ อี พี ที่สามนะครับ ในหัวข้อเรื่องสังคมไทยปัญหาสังคมไทย คุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ควรปลูกฝังในสังคมไทยครับนักเรียน สังคมไทยหมายถึงอะไร ชนทุกกลุ่มที่ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันโดยมีวัฒนธรรมไทยเป็นพื้นฐานในการเดินดำเนินชีวิตสังคมไทยมิได้เน้นเฉพาะชนชาติไทยเท่านั้นนะครับ แต่รวมถึงชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ซึ่งอาจมีเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมบางอย่างแตกต่างกัน แต่ทุกกลุ่มยึดวัฒนธรรมไทยเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตร่วมกันครับลักษณะของสังคมไทยครับเรียน คนไทยพื้นฐานเป็นสังคมเกษตร เช่น ทำนา เพราะคนไทยกินข้าวเป็นอาหารหลักนะครับ หากุ้งหอยปูปลาง่าย เพราะว่าอะไร เพราะประเทศไทยมีสามฤดูนะครับ เช่น การทำสวนนักเรียนนะครับ ทำให้มีพืชผักผลไม้กินนะครับ ทุกปีนะครับ แล้วผลไม้ก็เวียนเปลี่ยนกันไปนะครับคนไทยส่วนมากนับถือพระพุทธศาสนาเป็นหลักนะครับ การไปวัด การฟังเทศน์ฟังธรรม การทำบุญตักบาตรนะของศาสนาพุทธนะครับ นะครับ คนไทยสังคมชนชั้นนะครับ ชนชั้นปกครองนะ ชนชั้นปกครองคือได้แก่พระมหากษัตริย์นะครับ ที่ดูแลนะครับ ประชาราษฎร์ให้สงบร่มเย็นมีความสุขนะครับ หรือตำรวจทหารหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับ ชนชั้นผู้ใต้ปกครองคืออะไร คือนะครับ ประชาชนทุกคนนะครับ ที่อยู่ในภายใต้กรอบขอบเขตของกฎหมายนะภายใต้รัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับ สอง คนไทยนะครับ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์มายาวนานนะครับ มีความจงรักภักดีต่อชาตินะครับ สาม คนไทยยึดขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นหลัก ประเพณีแต่ละจังหวัดก็จะมีเกิดขึ้นตามภูมิศาสตร์ ตามการทำมาหากินของแต่ละจังหวัดครับ แต่ประเพณีหลักๆเลยนะครับที่เราเห็นกันคือประเพณีสงกรานต์ รดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ครับ เพื่อเป็นความ เพื่อสิริมงคลกับชีวิต นะครับมีโครงสร้างแบบหลวมๆเช่นการกินการอยู่ การใช้ชีวิตประจำที่แตกต่างกันไป ตามฐานะของแต่ละครอบครัว ปัญหาสังคมไทยและแนวทางแก้ปัญหา หนึ่ง ปัญหาสิ่งแวดล้อม สอง ปัญหายาเสพติด สาม ปัญหาทุจริตทุจริตคอร์รัปชัน สี่ ปัญหาอาชญากรรม ห้า ปัญหาความเห็นต่างทางความคิด หก ปัญหาเศรษฐกิจ เจ็ด ปัญหาความห่างเหินในครอบครัว แปด ปัญหาแม่วัยใส ท้องไม่พร้อม เก้า ปัญหาการใช้ความรุนแรง มาดูปัญหาแรกกันนะครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อม เกิดมลพิษทางน้ำ มลพิษทางอากาศ มลพิษทางดิน ป่าไม้ถูกทำลาย สาเหตุคืออะไรนักเรียน อุตสาหกรรมต่างๆ แนวทางแก้ปัญหา หนึ่ง การให้การศึกษาและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การใช้กฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม การปฏิบัติตามแนวพระราชดำริของรัชกาลที่เก้า เราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับเรียนเช่น การอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลน การปลูกหญ้าแฝกป้องกันการพังทลายของหน้าดิน เพิ่มออกซิเจนด้วยการหันน้ำใช้พัฒนา ปัญหาต่อมาคือปัญหายาเสพติด ก่อให้เกิดพิษภัยความอันตรายแก่คนรอบข้างและสังคม สาเหตุคือความเชื่อและทัศนคติคิดว่าตัวเองเท่เป็นที่พึ่งทางใจ จึงหลีกหนีจากความทุกข์ ใจผู้คนบางกลุ่ม หันมาใช้ยาเสพติดเป็นเส้นทางสู่ความรวย แนวทางการแก้ปัญหานะครับนักเรียน หนึ่ง ตัวบุคคลศึกษาข้อมูลโทษยาเสพติด เลือกคบเพื่อนกล้าปฏิเสธ กล้าตัดสินใจ ครอบครัว สร้างกิจกรรม สร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวร่วมกัน สาม ระดับชุมชน ร่วมประสานงาน เผยแพร่ความรู้ จัดกิจกรรมให้ชุมชนเข้มแข็ง สี่ ประเทศชาติ กำจัดแหล่งอบายมุข มีกฎหมาย ลงโทษชัดเจนเด็ดขาด ปัญหาต่อมาเรียนปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ทำให้ ประเทศชาติไม่พัฒนาหรือพัฒนาได้ล่าช้านะครับ สาเหตุข้าราชการรับสินบนเพื่อผลประโยชน์ของตนหรือพรรคพวก แนวทางในการแก้ปัญหา หนึ่ง ใช้หลักธรรมาภิบาล หรือหลักการปกครองที่เป็นธรรม หลักธรรมาภิบาลคือหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดีที่ผู้นำต้องใช้ ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ มาดูกันนะครับ หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ หลักความโปร่งใส หลักความคุ้มค่า ปัญหาต่อมาครับนักเรียน ปัญหาอาชญากรรมนะครับ สิ่งเหล่านี้เรียน ปัญหาเหล่านี้กระทบต่อความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน สาเหตุ ขาดสติ ความยากจน ความโลภ บางครั้งเกี่ยวพันกับปัญหายาเสพติด แนวทางในการแก้ปัญหา หนึ่ง รัฐต้องกระจายรายได้อย่างเป็นธรรม หนึ่ง รัฐต้องกระจายรายได้อย่างเป็นธรรม สอง มีกฎหมายลงโทษอาชญากรรมทุกรูปแบบ สาม ประชาชนช่วยกันสอดส่องดูแล สี่ ระมัดระวังตัวเอง เช่นการแต่งกาย การไปสถานที่อโคจร มาดูปัญหาต่อมาครับนักเรียน ปัญหาความเห็นต่างทางความคิด และอุดมการณ์ในสังคมประชาธิปไตย หากการใช้คำพูดในการสื่อสารผิดพลาด จะก่อให้เกิดความขัดแย้ง สาเหตุ ความแตกต่างระหว่างบุคคล แนวทางในการแก้ปัญหา หนึ่ง ยอมรับความแตกต่างทางความคิด สอง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สาม สอนหลักประชาธิปไตยขั้นพื้นฐานให้เยาวชน ปัญหาต่อมาครับนักเรียน ปัญหาเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ทำให้ประชาชนขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต สาเหตุคือ การกระจายรายได้ไม่ทั่วถึง แนวทางในการแก้ปัญหา หนึ่ง ส่งเสริมการกระจายรายได้อย่างเป็นธรรม สอง ส่งเสริมวินัยในการออมตั้งแต่ครอบครัว สาม ละเลิกอบายมุขทุกรูปแบบ สี่ ทำบัญชีครัวเรือนป้องกันหนี้ครัวเรือน ปัญหาต่อมานะครับนักเรียน ปัญหาความห่างเหินในครอบครัว และปัญหาสังคมก้มหน้า เกิดความห่างเหินความทางความสัมพันธ์ ขาดปฏิสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวหรือบุคคล สาเหตุอิทธิพลการใช้โทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ต และคอมพิวเตอร์ให้เวลากับสิ่งนี้มากเกินไป แนวทางในการแก้ปัญหานะครับ หนึ่ง สมาชิกในบ้านต้องมีข้อตกลงในการใช้เครื่องมือเครื่องใช้เทคโนโลยีต่างๆ สอง สมาชิกในบ้านทำกิจกรรมร่วมกันอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อให้มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น นักเรียนครับปัญหานี้มาดูปัญหาต่อมานะครับ ปัญหาแม่วัยใสท้องไม่พร้อม นักเรียนครับ ถ้าท้องไม่พร้อมเนี่ยจะเกิดการชักจูงในการทำแท้งเถื่อน ทำให้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตของทั้งแม่และเด็ก เด็กที่เกิดมาอาจจะขาดคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ สาเหตุคืออะไร ขาดความรับผิดชอบ และขาดความรู้ในการป้องกัน แนวทางในการแก้ปัญหานะครับ หนึ่ง ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน และการแก้ไขปัญหาของวัยรุ่น วัยเรียน วัยเด็กครับ ต่อมาเรียนนักเรียนครับ คุณธรรมจริยธรรม คุณธรรมคือ สภาพคุณงามความดี เป็นความรู้สึกนึกคิด สอง จริยธรรมคือ ธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นคุณธรรมจริยธรรม คือสิ่งที่ควบคุมไม่ให้คนในสังคมประพฤติผิดทำนองคองธรรมนั่นเองนะครับ ค่านิยมที่ยึดถือในสังคมไทย หนึ่ง มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สอง การปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนาแต่ละศาสนา สาม การพึ่งตนเองขยันหมั่นเพียรและมีความรับผิดชอบ สี่ การมีระเบียบวินัยและการเคารพกฎหมาย ห้า การประหยัดอดออม นะครับเรียนเราจะจบกันแล้วนะครับนักเรียนนะครับครูจะขอฝากไว้ว่าการปลูกฝังค่านิยมที่ดีในสังคมไทยปัจจุบัน คือค่านิยมที่ดีคือการกระทำทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่คนส่วนใหญ่ ส่งผลให้สังคมเจริญก้าวหน้า เช่น ความมีระเบียบวินัยตรงต่อเวลา ขยันหมั่นเพียร และอดทน ค่ะ ขอบคุณนะครับ